สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมครับ Rothkung ครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับที่ห่างหายกันไปนานนะครับกับการ รีวิวนะฮะใช้ชีวิตนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้ามารีวิวสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็มากับฉากใหม่นะฮะแล้วก็ห้องใหม่อาจจะดูแคบๆไปหน่อยนะครับแต่ก็เนื้อหาในการรีวิวน่าจะเป็นสไตล์เดิมนะยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารู้จักกันครั้งแรกหรือสำหรับใครที่อยู่กันมานานแล้วหมื่นกว่าคนที่เคยติดตามกันอยู่นะก็ฝากสนับสนุนเพจ Easy Pay by Rothkung ด้วยแน่นอนวันนี้เรามีอุปกรณ์มารีวิวเช่นเคยสำหรับคนที่อยากประกอบคอมด้วยตัวเองนะครับมือใหม่หัดประกอบอุปกรณ์ตรงนี้เลยเช่นเดิมนะครับโอเคครับเราก็มาทำความรู้จักกับเจ้าตัวเคสในรุ่น DarkFlash ดี เอส เก้าร้อย เอ็ม M-ATX พี ซี Case นะครับที่ได้มาวันนี้นะครับนี่หน้าตาก็ ประมาณนี้นะครับมีสองสีให้เลือกนะครับมีสองสีให้เลือกนี่ นะฮะก็จะเป็นเคสทรงตู้ปลาที่เรา กำลังเป็นที่นิยมแหละเอาเอาง่ายๆนะครับหลายๆคนก็ มองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันอยู่นะครับก็มีสองสีให้เลือกมีสีดำกับสีขาวนะครับ Panoramic Sight Glass แน่นอนเป็นแบบตู้ปลาเขาเรียก Panoramic นะครับแล้วก็ Motherboard หรือ Mainboard ก็จะเป็นแบบ Micro เอ ที เอ็กซ์ กับ ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ ก็สามารถใช้แบบ ตัวเล็กๆได้นะครับ Micro ตัวที่เป็น ไอ ที เอ็กซ์ เล็กๆนะฮะ ส่วนกราฟิกการ์ดก็ support ได้ยาวสูงสุดก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตร max สุดเลยชนขอบแน่นอนนะฮะแล้วก็ power supply นะฮะ ก็ได้แบบ full size ซี พี ยู cooler system ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรก็ประมาณ max ของตัว heatsink นะฮะได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร fan support ได้แบบหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรกับหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตร max สุดแล้วก็คือเก้าตัวนะครับเป็นแบบหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรแล้วก็สองตัวแบบหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ support ฮาร์ดดิสก์แบบ สามจุดห้า นะครับแล้วก็ได้แบบสองตัวนะถ้าเป็น สามจุดห้า นิ้วกับตัวที่เป็น เอส เอส ดี Solid State Drive นะครับ สามจุดห้า ก็เป็นได้หนึ่งตัวนะฮะก็จะเป็นเคสแบบกระทัดรัดแหละไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับรองรับพวกบอร์ด M-ATX นะครับ Micro เอ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับและพิเศษมากเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปรีวิวของผมในช่องนี้ครับไม่ว่าจะเป็นช่อง Facebook Easy Pay ครับหรือจะเป็น Rothkung Channel นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเรื่องของการลดราคาสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน สิบ สิบ Brand Festival นะครับใครที่ชมคลิปรีวิวของผมแล้วเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็กดติดตามไปที่เพจ Tsunami Channel ได้ด้วยนะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม แล้วก็ at sign Tsunami Distributor นะครับสามารถเข้าไปดูอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ส่วนลดอีกเพียบเลยครับสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่ก็คือเคส DarkFlash ในรุ่น จี เอส เก้าร้อย เอ็ม ATX นะครับนะฮะก็ส่วนใหญ่แล้วรุ่นเคสรุ่นอะไรเนี่ยเราก็ต้องแบบจำเยอะหน่อยว่าหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับ เป็นทรงที่เราเป็นแบบเขาเรียกว่าทรงยอดนิยมนะทรงตู้ปลานะครับนะครับ แล้วก็อรรถประโยชน์ของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ โอเค เป็นประจำทุกค่ำคืนนะครับ เราจะใส่ถุงมือเอาไว้ใช้เกี่ยวกับเรื่องของป้องกันการสอดนิ้วเข้าไปในเคสหรืออะไรเงี้ย หลายๆคนก็จะเห็นว่าหลายๆคลิปของผมเนี่ย ผมจะชอบใส่ถุงมือในการที่จะรีวิวเคสให้ดูนะครับ อย่างที่บอกไปไซส์เป็น M-ATX นะครับ ก็หน้าตานี่น่าจะคุ้นตากันดีอ่ะก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ มีน็อต safety ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ สังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมี คิว อาร์ code นะครับ เป็น เอ่อ official website นะครับ แล้วก็เป็น คิว อาร์ code เอาไว้แบบ install นะครับสำหรับใครที่ประกอบไม่เป็นนะ มือใหม่ก็เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ปึ๊บ ก็เป็น safety ล็อกตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มีล็อกอยู่ตรงนี้ สอง จุดนะครับ ก็ระวังแล้วกันนะครับ ในเรื่องของกระจกต่อให้เป็นกระจกที่เป็น tempered glass ก็เถอะระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าปลดน็อตตัวนี้มาเนี่ยเอียงทันทีนะฮะระวังด้วยนะฮะในจุดนี้ ส่วนกระจกตรงนี้ใครจะเรียกว่าด้านหน้าก็ได้นะ หรือนี้ด้านหน้าก็ได้ แล้วแต่ หรือหน้าด้านก็ได้แฮไม่ใช่นะครับ หน้าด้านนู้นเราเองนะฮะ โอเค เอ่อ เท่าที่ดูนะครับ หมุนไปหมุนมาเนี่ย ผมเห็นว่ามีน็อต safety อยู่ ก็คือน่าจะสามารถถอดออกได้แหละนะ ตรงสองจุดนี้นะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ไขอย่างเป็นทางการนะครับ อ่า ขยับได้เลย ขยับออกได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ค่อยๆขยับแล้วกัน ถอดมาแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะถอดด้านบน ดูก่อนว่าพอร์ตด้านบนมีอะไรบ้างดีกว่านะฮะ ไหนๆก่อนจะถอดแล้วนะครับ อ่ะ มาดูนะครับพอที่เห็นที่ภาพหนึ่งก็จะเห็นละ อ่ะ นี่นะฮะ ก็จะมี power นะครับ ตรงนี้ reset นะครับ เป็น เอ่อ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Type A เป็นหูฟังกับไมค์แยกกันนะฮะ ไม่ได้เป็น Combo Jack เหมือนหลายๆแบรนด์ที่เขาทำนะครับ แล้วก็หลายๆกลุ่มเขาทำนะ Combo Jack ผมว่าแยกอย่างเงี้ยดีกว่า มีโอกาสได้เล่นหลากหลายมากกว่า แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ กับ สามจุดศูนย์ อีกอย่างละพอร์ตนะครับ สีจะแตกต่างกันเลยชัดเจน ด้านบนมีฟิลเตอร์ สีขาว ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวระบายอากาศของทางเคส ที่จะเป็นพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรติดมานะครับ ช่อง เอ่อ back I O panel ของตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ช่องตัวสล็อตที่เป็นการ์ดต่างๆนะครับ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่แนวตั้งก็เอาออกให้หมดเลย เอาจริงๆเอาออกให้หมดเลย แล้วก็เอาแนวตั้งย้ายเข้าไป แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว safety ตรงนี้ด้วยนะก็ไข safety ออกนะครับ ไขออกนะแล้วค่อยประกอบใหม่ก็ได้เพื่อความสะดวกโยทิน ก็จะเป็นน็อตปกติทั่วไปนะครับ ถอดออกก็ได้กัน เวลาที่จะประกอบนะฮะ ก็ถอดเอาไว้ สำหรับ power supply นะครับสองจุดใหญ่ๆที่เราเห็นก็คือตรงนี้เลยนะครับถ้าที่เราเห็นตรงนี้จะยกสูงขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้มีความโฟลว์ของการลอดสายต่างๆนะครับมีจุดลอดสายค่อนข้างเยอะพอสมควรอ่ะถ้าดูในภาพใหญ่ภาพกว้างก็จะเห็นหนึ่ง สอง สามตรงนี้ใหญ่ๆแล้วก็สี่ด้วยรับลอดสาย power supply ก็ได้หรือจะใช้เป็นการลอดสายของพวกสายไฟที่คุณจะใช้ในการประกอบคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณสะดวกแล้วกันโอเคหลังจากนั้นไปดูในจุดด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีตัวเขาเรียกว่า น็อตนิรภัยอีกสองจุดนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วไปแหละนะฮะ เป็นมาตรฐานทั่วไปต่างว่าจะหมุนง่ายหมุนยากกันนั่นเองดึงถอยหลังมาครับ ได้แล้วนะครับอันนี้ไม่ยิ่งยากแต่ด้านหลังเนี่ยมีอะไรบ้าง สายที่ให้มาไม่ค่อยลุงลังนะครับเดี๋ยวมันจะลุงลังตอนที่เราใส่ power supply แหละนะ สายก็แยกออกมาเป็น ไอ โอ panel นะครับสวิตช์เปิดปิดทั่วไปข้อดีก็คือเอ่อพวก ยู เอส บี กับตัวที่เป็น ไอ โอ panel เนี่ยเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็น่าจะไม่ยากนะครับสำหรับใครที่เคยติดตาม คลิปวิดีโอของเรามาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าการประกอบคอมแต่ละอย่างเนี่ยมันง่ายมากเพียงแค่ว่าคุณต้องมี pattern ของคุณเองแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวไปประกอบคอมพร้อมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกอบเคสเอาบอกตรงว่ากันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเออเอาตรงก็ก็ประกอบง่ายนะครับในในไซส์ของ M-ATX นะครับเอ่อเรื่องของช่องสอดเรื่องของอะไรก็เหลี่ยมคมน้อยนะครับแล้วก็สีทำได้ดีรอยถลอกรอยอะไรคือเวลาที่เราขันน็อตแล้วคลายออกมาเนี่ยเรารู้เลยว่า เคสทำสีดีไม่ดีเราดูตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นรอยง่ายหรือยากนะครับจริงๆก็เป็นรอยนิดหน่อยแหละนะครับเพราะแรงกดเราพอเอาจริงๆก็แอบรู้สึกว่าเออสีมันดีนะรูปแบบการวางเคสของความลึกนะครับจะ แหมแคบแอบลึกไม่มากพอนะครับสำหรับกี้อยากจะลองใส่ตัว riser ที่เป็นตัวตัวตั้งนะครับมันไม่สามารถรองรับได้อันนี้ก็อาจจะเผื่อมาสักสล็อตหนึ่งนะครับให้มันไกลออกมาจากตัว panel ของทาง motherboard นะฮะเออเวลาเราประกอบมันจะได้แบบมีลูกเล่นในการวางการ์ดจอหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็อยากจะโชว์การ์ดจอสีขาวเพราะว่า น่าเสียดายตรงที่ว่าชุดน้ำของเราที่เป็น เอ โอ ชุดระบายความร้อนนะครับที่ผมใส่มาด้วยนะมันก็ยังไม่ได้ใส่ซอฟต์แวร์หรือว่าอะไรแล้วมันอย่างเสียดายคือเป็นสีดำนะครับมันก็เลยดูขัดขัดเขินๆกับทางเคสที่เป็นสีขาวแต่ก็ถามว่าลงตัวไหมก็ลงตัวนะครับในแนวแบบเฮ้ยดูดุดันผสมกับความแบบ snow นิดนึงนะครับนะครับไปดูราคากันก่อนเท่านี้นะครับ กับราคาประมาณนี้ผมว่าเอ่อก็ก็เป็นทางเลือกแรกๆได้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดประกอบนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาคือประกอบง่ายนะครับมีช่องสอดสายเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวพัดลมที่ติดมากับเครื่องเนี่ยนะครับติดมากับเคสค่อนข้างสวยแล้วก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับโอเคนี่ก็คือภาพรวมของเจ้าตัว DarkFlash ดี เอส เก้าร้อย เอ็ม ATX นะครับ พี ซี Case นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าเจ้าของกับคอมพิวเตอร์ตัวแรกของคุณที่คุณประกอบด้วยตัวของคุณเองนะครับสำหรับนี้ก็ไปกันก่อนแล้วนะครับขอบคุณทาง DarkFlash อีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาพบกันเป็นครั้งแรกกดติดตามไว้ด้วยทั้ง Facebook ครับ Easy Pay by Rothkung แล้วก็ทาง YouTube ครับ Rothkung Channel นะครับก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปชมคลิปย้อนหลังกันได้เลยนะครับครับแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ